สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sahayhnan The Holster นะครับ วันนี้นะครับเตรียมส่งซองหนังของ GLOCK 19 นะครับซองปืนหนังของ GLOCK 19 นะครับตามแบบที่ลูกค้าต้องการตัดเย็บด้วยมือ 100% นะครับเก็บขอบเรียบขัดเงาแล้วก็ลงสีขอบนะครับ ดูการตัดเย็บนะครับ เป็นงานหนังฟอกฝาดนะครับแล้วก็เคลือบเงาก่อนส่งย้อมสีด้วยมือนะครับ ขออนุญาตนำโมเดลปืนออกจากซองนะครับ ด้านในนะครับเป็นซับในหนังแกะสีแดง นะครับซับในหนังแกะสีแดงตัวนี้ป้องกันปืนเป็นรอยนะครับ ด้านนอกตัดเย็บนะครับมีหนัง2ชิ้นนะครับเป็นหนังด้านในกับหนังด้านนอกนะครับ ใช้หนังฟอกฝาดนะครับด้านนอก อยู่ทรงนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามขออนุญาตใส่กลับนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook Sahayhnan The Holster นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ